ช่วงเกร็ดความรู้สู้ภัยพิบัติกับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย สนับสนุนโดย
กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย กระทรวงมหาดไทย ป้องกันภัยเชิงรุกบรรเทาทุกข์เมื่อเกิดภัย ช่วงเกร็ดความรู้สู้ภัยพิบัติกับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นช่วงของเทศกาลปีใหม่ ช่วงนี้ก็จะต้องมีการเดินทาง เพื่อไปเที่ยว ไปเยี่ยมญาติบ้าง ไปพักผ่อนต่างจังหวัดบ้าง ทางปภ.ก็เลยเป็นห่วงค่ะ เพราะว่าจากสถิติอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนั้นกว่า 50% เกิดจากอะไรคะ เกิดจาก ผู้ที่ขับรถ เมาแล้วขับเนี่ยแหละค่ะ ดังนั้นนะคะก็เลยอยากจะขอฝากให้กับแฟนๆ ผู้ที่ใช้รถใช้ถนนว่าต้องสังเกตนะคะ ถ้าเกิดมีใครที่ขับรถข้างหน้าก็ดี ข้างหลังก็ดี ที่ขับรถผิดปกติ เป๋ไปเป๋มานะคะ ดูท่าแล้วเอ๊ะไม่รู้เขาจะ กำลังหลับใน หรือว่าเมาอยู่หรือเปล่า เราพยายามหลีกเลี่ยงหลีกหนีเขาเลยเพราะเราไม่สามารถที่จะไปบอกอะไรเขาได้ ปล่อยให้เขาแซงไปเลยถ้าเขาอยู่ข้างหลัง แต่ถ้าเขาอยู่ข้างหน้าเรารีบแซงเขาออกไปซะก่อน ถ้าเราพบคนเมาที่ขับรถ เราควรจดทะเบียนนะเพื่อเป็นการช่วยกันค่ะ จดสีรถ จดยี่ห้อรถ แล้วรีบแจ้งตำรวจทันที และไม่ควรเลยนะคะ ขับขี่เมื่อเรามีความรู้สึกว่าเรามึนๆ ถ้าเรามึนๆเมื่อไหร่ กรุณาอย่าขับ หลับสักงีบหนึ่ง แล้วเดี๋ยวค่อยขับรถต่อ หรือถ้าอยากจะใช้อีกวิธีหนึ่ง เอาเลยค่ะ นั่นก็คือการใช้บริการรถยนต์สาธารณะนั่นเอง วันนี้เวลาของรีดหมดลงนะคะ สัปดาห์หน้าค่ะรีดยังมีเรื่องราวดีๆ ฝากให้กับแฟนๆ สวัสดีปีใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ
Happy Life กับคุณรี Happy Life กับคุณรี ด้วยความห่วงใยที่ดีต่อกัน กับรีดค่ะ